พบกันอีกแล้วนะคะวันนี้กับ Asia Big Dog วันนี้เราขอแนะนำ แบบไหนคุณเป้เป็นหมาอายุเท่าไหร่วันนี้
ประมาณเจ็ดเดือนแปดเดือนนะครับไม่เกินแปดเดือน
อ่าค่ะเจ็ดเจ็ดเดือนแปดเดือนนะคะ
เรานำเข้ามาตอนสามเดือนกว่านะครับ
นี่ที่ ใช่ค่ะนี่ที่หมีจับนี่นะคะนี่ก็เป็นหมารุ่น
ตัวนี้พ่อตัวดังเลยลูกทันเดอร์
ใช่ค่ะลูกทันเดอร์ลูกทันเดอร์เป็นไงหมีตัวนี้ ล่ำ ล่ำ <laughs> ล่ำดูเทียบหมาหกเจ็ดเดือนนะคะเทียบดูกับขาเทียบดูกับแขน เทียบดูกับแขนผู้ชาย
ฮะ
<laughs> ตัวจะใหญ่กว่าหมีแล้วนะเนี่ย <laughs> ตัวจะใหญ่กว่าหมีแล้ว
ตัวนี้ก็สวยพี่บีตัวนี้หน้าบู
นะคะ อันนี้อันนี้สีเขาเรียกสี blue fawn นะคะ สี blue fawn คือหน้าจะเป็นสีเทาปกติ Boerboel เนี่ยก็คือตัวน้ำตาลหน้าดำปากดำแต่ตัวนี้น่าจะเป็นสีเทาตาสีเขียวเราก็เลยเรียกว่า
หน้าดำ
blue fawn
ตัวนี้สวยมากตัวนี้อนาคตอนาคตพ่อหมาดีๆเลยนะครับ
นะคะตัวนี้สวยมาก <laughs> ใช่
หัวกะโหลกสวยมากครับตัวนี้ ตัวนี้เล็งตั้งแต่ตอนมาละ เล็งตั้งแต่ลงเครื่องแล้วตัวนี้ดังแน่
<laughs> ตัวนี้มี nickname ว่าอะไรนะหมี ไอคิ้วเหินตัวนี้มีชื่อเรียกกันเล่นๆนะคะตามภาษาในฟาร์มว่ามิสเตอร์คิ้วเหินใช่ไหมเนี่ย
หัวมันใหญ่ครับหัว
<laughs> หัวมันใหญ่ค่ะ
หัวมันเปิดมากครับตัวนี้
ใช่
นี่แปดเดือนตัวใหญ่มาก
แปดเดือนตัวใหญ่มากล่ำนะคะจะเป็นสุนัข body ที่แบบว่า <coughs> ตัวหนามากแล้วก็หัวกะโหลกใหญ่ขาใหญ่ตัวนี้ชุดนี้นะคะจริงๆ
ตัวนี้มีมีมีเวียดนามคุยอยู่นะครับ สองตัวนี้กำลังกำลังจะจบอยู่
<laughs>
กำลังจะจบรอว่า
อาจจะไปเป็นพ่อพันธุ์ที่เวียดนาม
เงินดองเข้าบัญชีก็โอเคเลยรอเงินดองอยู่
<laughs> คิ้วเหินจะไปอยู่เวียดนามเหรอคิ้วเหิน
ตัวนี้เป็นเป็นเป็นร้อยล้านนะ
เป็นร้อยล้านดองเนี่ย
ดอง
<laughs> ส่วนตัวนี้นะคะก็จะเป็น blue fawn ตัวเมียที่สวยเหมือนกัน
แนะนำให้มาดูตัวจริงอ่ะ
ใช่อยากจะให้มาดูตัวจริงกันมากกว่าถ่ายรูปสิบปากว่าไม่เท่าตาเห็นนะคะ
ฮะ
อยากจะให้มาดูตัวจริงตัวจริงนี่ไม่เหมือนในรูปเลยนะคะที่ Asia Big Dog เราเนี่ยเราจะเน้นโครงสร้างนะคะและเราก็จะเน้นสีสีที่ไม่ค่อยมีใครมีใช่ไหมคะที่เรามีทุกสีสีขาวสีดำล้วนดำแบบ
ครับ
ดำไม่ติดอกขาวนะคะเดี๋ยวเดี๋ยวเราจะทยอยออกมาให้ดูในในตอนต่อๆไปนะคะส่วนตอนนี้ก็ดูเป็น blue fawn เป็นดำดำส่วนใหญ่มันก็จะเป็นดำอกขาวอย่างเงี้ยนะคะแต่เราก็เน้น body ถ้าไหนสนใจอะนะคะก็ลองแวะมาชมมาดูตัวจริงกันแล้วก็ส่วนเรื่องราคาบางคนก็ถามกันมาเยอะมากว่าเออราคาเท่าไหร่แพงไหมอะไรยังไงเราบอกได้เลยนะคะว่าจริงๆถ้าเทียบกับคุณภาพแล้ว
ใช่
ไม่แพงคือของทุกอย่างมันต้องเปรียบเทียบกับคุณภาพอะนะคะไม่ใช่ว่าเออคุณภาพ A แต่ราคาไปอยู่อย่างนี้หรือคุณภาพ ไม่ไม่มีแต่ราคาไปอยู่สูงอะไรประมาณนี้นะคะ
ต้องมาดูเอง
มันก็ต้องต้องมาดูเองแล้วเดี๋ยวจะเห็น
เหมือนเหมือนเหมือนเราซื้อหมามารอให้ลูกค้ามาเลือกอะครับแต่อย่างเงี้ยเราเรามามาเลือกได้เลยเราขายทุกตัวเราไม่มีแบบตัวไหนเก็บเก็บก็แพงหน่อยอะตัวไหนสวยก็แพงหน่อยแต่ว่าเราให้เลือกหมด
ใช่ ใช่ใช่ใช่ ใช่ทุกตัวใน
นะฮะ
Asia Big Dog เราเราขายหมดพร้อมย้ายบ้านหมดนะคะ
ขายหมด ฮะ
เพียงแต่ว่าราคาก็ขึ้นอยู่เป็นตัวตัวไปว่า
ฮะ
ตัวไหนเท่าไหร่อะไรยังไงนะคะ แล้วก็ทำไมถึงเราบอกว่าอาจจะมีคนถามทำไมซื้อเข้ามาเยอะ หรือว่ามีสต็อกเข้ามาอยู่เยอะพันธุ์นี้มันมีข้อดีหลาย ๆ อย่างอะนะคะ หนึ่งกลิ่นตัวไม่เหม็นนะคะ เป็นหมาที่กลิ่นตัวไม่เหม็น
ครับ
อ่าน้อยมาก
ขนเนียนนุ่ม
อ่าผิวเนียน ฉลาดและเป็นสุนัขที่แข็งแรงนะคะ เป็นสุนัขกล้ามเนื้อค่ะ จะไม่มีไขมัน
แล้ว
คือไขมันน้อย
เราเอา ครับแล้วจิตประสาทดีเรา
ใช่
เราย้ายบ้านเราเปลี่ยนบ้านเนี่ย
ใช่ เปลี่ยนบ้านย้ายบ้านสบาย
สบายเลย
หมาโตก็เปลี่ยนได้โดยโดยแบบว่า
ฮะ
ไม่มีปัญหา เราสั่งหมาใหญ่เข้ามาพ่อพันธุ์เข้ามาก็รักเราดีอะไรดีความผูกพันมีเหมือนกันใช่ไหมคะ
ฮะ ฮะ ฮะ
นี่ดูนะคะ หมาเจ็ดเดือนกับแขนคุณเป้ชายหนุ่ม
นี่นะฮะ
นี่ใหญ่กว่าไหม
ชายหนุ่มใหญ่
<laughs> ชายหนุ่มใหญ่ชายหนุ่มใหญ่
ชายหนุ่มใหญ่ หนุ่มวัยชรา นี่นะครับแขน
<laughs> ยังยังยังไม่ชราดี
แขนแขนนะครับกับกับกับขาสุนัขนี่หมาแปดเดือนนะครับกระดูกใหญ่มาก
กระดูกใหญ่มากตัวนี้คิ้วเหิน
แล้วดูหมาที่ฟาร์มเรานะครับ
คิ้วเหินคิ้วเหิน
เล็บจะไม่ยาวนะครับคือเราไม่ได้ขังกรง
ใช่ค่ะ
ตลอดบางคนขายหมาเนี่ยโอ้โหหมาเล็บยาวเป็นมีดเลยอ่ะ
ใช่ใช่
คือคือเขาเขาเขาขังกรงตลอดของเรานี่ได้อยู่แล้วเล็บเขาสวย แล้วอุ้งอุ้งเท้าเขาสวยนะครับ
ดูดูอุ้งเท้าสุนัขที่ฟาร์มเราทุกตัวได้นะคะ สุนัขที่ฟาร์มเราเราจะปล่อยตลอดเวลา คือไม่มีการขังกรงกั้นเป็นคอกๆเพื่อหนึ่งสุขภาพจิตสุนัขนะคะ แล้วก็ทั้งสุขภาพกายแล้วก็สุขภาพจิต อารมณ์ดีใช่ไหมเนี่ยหนูใช่ไหมครับ ใช่ไหมครับฮะอารมณ์ดีใช่ไหมครับ
อย่างเงี้ยดูท้ายสวยครับ
<laughs> สวยมากตัวนี้สี
ดู พันนี้ท้ายสวยมาก
blue fawn ถ้าไม่ได้ไปเวียดนามก็คงต้องเอาไว้เป็นพ่อพันธุ์ที่นี่แล้วล่ะนะคะ
ก็ตัวนี้เป็นพ่อพันธุ์อนาคตครับ
เพราะอีกไม่กี่เดือนก็สามารถเป็นพ่อพันธุ์ได้แล้วค่ะ
ก็ดูว่าเงินดองมันจะย้ายมันจะง้างเราได้ไหม
<laughs> ต้องมาดูกันค่ะ ต้องมาดูกันนะคะ แล้วยังไงก็อย่าลืมฝากกด Subscribe แล้วก็ติดตามช่อง Asia Big Dog กับเพจ Asia Big Dog เราด้วยนะคะ ท่านไหนอยากทราบรายละเอียดหรือว่าอะไรยังไงทักเรามาในใต้คอมเมนต์หรือว่าทักมาที่เพจหรือโทรมาคุยโดยตรงกับพี่ๆทั้งสามได้ตามเบอร์โทรที่เราขึ้นกันไว้อะนะคะ
ทักคอมเมนต์ก็ได้จะได้ตอบทีเดียว
อ่ะ ได้ได้ได้ยังไงก็ได้ค่ะ
อ่าทักคอมเมนต์ อะไรเนี่ย
นะคะ ยินดีต้อนรับมาแวะมาเที่ยวมาชมกัน